ล้านห้า บ้าไปแล้ว
สวัสดีครับผมมินครับ หลังจากที่เราตั้งโจทย์กันว่าเราอยากออกแบบบ้านราคาประหยัดที่สุดด้วยงบประมาณตั้งโครงการไม่อยากให้มันสูงมากเกินล้านห้าถึงสองล้านที่มีฟังก์ชันห้องเนี่ยตั้งแต่สองห้องนอนสองห้องน้ำห้องนั่งเล่นลอยๆอยู่ในสวนมีครัวไทยครัวฝรั่งมีที่จอดรถไม่ตากแดดให้ห้องนอนอยู่ในทิศเสือขาวห้องทำงานอยู่ในมังกรเขียวมีเต่าดำและหงแดง ในแต่ละทิศมีดาวล้อมรอบเจ็ดดวงรวมทั้งหมดยี่สิบแปดดวง เราก็มาคุยกันว่าพอ พอพอไหมครับ หมายถึงเงินล้านห้าเนี่ยพอสร้างไหมหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันภายในมันเป็นยังไงไปดูกันครับ ว่ามันเป็นบ้านที่ราคาประหยัดที่สุดออกแบบให้ save cost ที่สุดนะครับโดยที่มีพื้นที่ใช้สอยครบแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่มีลักษณะทันสมัย modern อยู่เหมือนเดิมนะครับโดยตั้งแต่เราออกแบบกันมาเนี่ยฮะเราก็ให้มีทั้งที่จอดรถห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องนอนสองห้องนอนและสองห้องน้ำตั้งแต่ที่จอดรถเนี่ยครับจอดรถเข้าไปเราสามารถเดินขึ้นระเบียงนั่งเล่นได้ที่อยู่ที่ชั้นลอยในวันที่เราไปตลาดสดมาเนี่ยเราก็สามารถเดินถือถุงกับข้าวเนี่ยเดินอ้อมบ้านเข้าด้านหลังบ้านได้เลยโดยที่มันไม่ต้องมาเดินผ่านห้องนั่งเล่นอีกทีหนึ่งพอเวลาเราเดินขึ้นห้องนั่งเล่นได้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยฮะในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ยในชั้นลอยเนี่ยจะมีความกว้างขนาดห้าเมตรคูณสี่เมตรตรงนี้ฮะจะมีระเบียงที่เป็นตัว L อยู่รอบห้องนั่งเล่นที่เอาไว้นั่งแบบชิลๆได้นะครับส่วนข้างๆห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะมีห้องนอนหนึ่งอยู่หนึ่งห้องนะครับที่สามารถแบบสอดแทรกลงไปในสวนเลยตรงนี้จะเว้าเข้าไปในสวนกว้างประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรที่ใช้ห้องน้ำส่วนกลางของบ้านได้เลยนะครับแต่ห้องนั่งเล่นตรงนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อพื้นที่ได้ว่าเราจะเดินลงไปที่ครัวที่เป็น step ลงไปนิดนึงนะที่ระดับสูงกว่าที่จอดรถแค่สักยี่สิบเซนอย่างเงี้ยได้หรือเราสามารถเดินขึ้นบันไดชั้นสองไปได้การเดินขึ้นบันไดชั้นสองไปเนี่ยมันก็จะมีห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องนอนเป็น master bedroom ที่อยู่ชั้นสองเลยแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยตรงนี้ฮะห้องนอนจะกว้างประมาณสี่เมตรแล้วก็ลึกประมาณห้าเมตรห้าสิบสามารถมองหน้าบ้านได้อย่างชัดเจนเลยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ก่อสร้างบ้านของเราเนี่ยจะตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรลองสังเกตดีๆว่าบ้านเราเนี่ยจะทำเป็น step สาม step เนี่ยเชื่อมโยงกันขึ้นไปเลยจะได้มองเห็นวิวในมุมที่กว้างขึ้นส่วนวัสดุที่เลือกมาใช้ในบ้านหลังนี้ก็จะเป็นวัสดุที่นุ่มๆ soft ๆหน่อยอย่างเช่นพื้นของห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับพื้นบันไดก็เป็นลูกนอนไม้แล้วพอขึ้นไปชั้นสองก็ยังเป็นพื้นลามิเนตเหมือนเดิมนะครับส่วนห้องครัวเนี่ยเราก็จะใช้เป็นพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตจะได้แข็งแรงหน่อยนะครับบ้านหลังนี้นะครับใช้พื้นที่ประมาณหน้ากว้างสิบสองคูณแปดเมตรก็สามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้แล้วบ้านหลังนี้ตั้งใจว่าไม่อยากให้งบเกินล้านห้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ไหมถ้าอยากรู้ว่าบ้านหลังนี้ทำได้ภายในงบล้านห้าไหมช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับและเดี๋ยวจะไปถอดราคากลางมาให้ดูใครมีข้อสงสัยสอบถามไว้ได้เลยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ